ถ้าคุณไปถามคนรวยสิบคน ว่าทำยังไงถึงจะรวย พวกเขาจะบอกวิธีที่ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นวิธีทำหรือวิธีคิด บางวิธีอาจจะเหมาะกับคุณและใช้ได้ผล บางวิธีอาจจะไม่เหมาะกับคุณและใช้ไม่ได้ผล แต่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนในโลกนี้ใช้ได้ผล และคนรวยทุกคนก็ใช้เหมือนกัน นั่นก็คือสูตรของความร่ำรวย ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะมีความสามารถอะไร และไม่ว่าคุณจะทำงานหรือทำธุรกิจอะไร ถ้าคุณทำตามสูตรนี้ คุณจะรวยได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณอยากยกระดับฐานะการเงินของคุณให้รวยขึ้น สูตรง่ายๆของความรวยคือ ระดับความทะเยอทะยาน บวกระดับความสามารถ บวกระดับความกล้า บวกระดับความพยายาม บวกระดับความมุ่งมั่น จะได้ผลลัพธ์เท่ากับชีวิตของคุณ คนรวยทุกคนมีห้าสิ่งนี้ และคนที่รวยระดับมหาเศรษฐีทุกคน จะมีห้าสิ่งนี้ในระดับที่สูงมากๆ ดังนั้นจงมีทั้งห้าสิ่งนี้ให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ อย่างแรกที่คุณต้องมีถ้าอยากรวยคือ ความทะเยอทะยาน จงทะเยอทะยานให้มากขึ้น เพราะสิ่งที่คุณเป็นและสิ่งที่คุณทำ มันจะอยู่ที่ระดับความทะเยอทะยานของคุณ คนทั่วไป ฝันอยากนั่งเครื่องบิน First Class แต่มหาเศรษฐีฝันอยากนั่งเครื่องบินของตัวเอง จงมองความทะเยอทะยานในแง่บวก จงตั้งเป้าหมายให้ใหญ่เข้าไว้ แล้วยกระดับความสามารถของคุณ ด้วยการเรียนรู้และลงมือทำให้มากขึ้น คุณต้องมีความกล้า กล้าที่จะพาตัวเองไปหาโอกาส กล้าที่จะพาตัวเองไปเจอผู้คน กล้านำเสนอตัวเองและกล้าแสดงความสามารถของตัวเองออกมา คนรวยทุกคนมีความกล้ามากกว่าคนทั่วไป พวกเขาเอาชนะความกล้าได้ด้วยการลงมือทำ ลงมือทำด้วยความพยายามไม่ล้มเลิก ความพยายามและความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อ คือสิ่งที่จะทำให้ความฝันของคุณเกิดขึ้นจริง คนที่หาเงินเก่ง จะเป็นคนที่มีอะไรพิเศษกว่าคนทั่วไป คุณอาจมองว่าคนหาเงินเก่งเป็นคนเจ้าเล่ห์ ฉลาดเกมโกงหรือเชื่อใจไม่ได้ เพราะคุณมีความเชื่ออยู่ลึกๆว่า ไม่มีใครที่จะหาเงินได้เยอะโดยไม่เอาเปรียบคนอื่น ความจริงข้อหนึ่งก็คือ ไม่ว่าคุณจะเกลียดอะไร คุณจะไม่มีวันเป็นสิ่งนั้นได้ ถ้าคุณคิดลบกับคนที่หาเงินเก่ง คุณก็จะไม่มีวันหาเงินเก่ง การคิดลบ มันจะทำให้คุณปฏิเสธที่จะมองคุณสมบัติและความสามารถของคนที่เหนือกว่าคุณ ทำให้คุณไม่เรียนรู้เพื่อที่จะทำให้ได้อย่างเขา ถ้าคุณเกลียดคนรวย คุณก็จะไม่มีทางเรียนรู้จากคนรวย เมื่อคุณไม่เรียนรู้คุณก็จะไม่มีทางรวย เช่นกัน ถ้าคุณเกลียดคนหาเงินเก่ง มันก็ไม่มีทางเลยที่คุณจะเป็นคนหาเงินเก่ง อย่างไรก็ตาม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนรวยคือคนหาเงินเก่ง ถ้าคุณอยากรวยคุณก็ต้องเป็นคนที่หาเงินเก่งให้ได้อย่างไม่มีข้อแม้ ที่สำคัญ คุณต้องคิดบวกกับการหาเงิน โดยเฉพาะวิธีของคนที่หาเงินเก่งอย่างฉลาด คนหาเงินเก่งทั้งโลกมีสามข้อที่เหมือนกันคือ หนึ่ง มีความฉลาด แน่นอนว่าคนหาเงินเก่งคือคนฉลาด แต่เขาไม่ได้ฉลาดเหมือนคนทั่วไป มันไม่ใช่เพราะสมองดี ไม่ใช่เพราะการศึกษาดี หรือมีความรู้เยอะ แต่มันเป็นเพราะพวกเขาเป็นคนชอบคิด ชอบหาไอเดียและชอบวางแผน พวกเขาไม่เคยหยุดคิดถึงวิธีที่จะหาเงิน ไม่เคยหยุดหาไอเดียที่จะสร้างสรรค์และทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คนซื้อมัน ถ้าคุณอยากเป็นคนหาเงินเก่ง จงเป็นนักคิด จงโฟกัสที่ความท้าทายอย่าโฟกัสที่เงิน สอง ความกล้า ไม่มีคนหาเงินเก่งคนไหนที่ไม่กล้า เพราะความกล้าจะทำให้เข้าหาผู้คน กล้าพูด กล้าขาย และกล้านำเสนอตัวเอง ความกล้า มันจะทำให้คำพูดและการกระทำของคุณน่าสนใจมากขึ้นถึงสิบเท่า ถ้าคุณกล้าเข้าไปทำความรู้จักผู้คน มันจะทำให้คุณเปลี่ยนจากคนธรรมดาเป็นคนที่น่าดึงดูด ถ้าคุณกล้านำเสนอบางสิ่ง คุณจะทำให้ก้อนหินธรรมดากลายเป็นอัญมณีในความรู้สึกของผู้คนที่อยู่ตรงหน้าคุณได้ ความกล้า มันจะทำให้คุณขายเกือบทุกสิ่งในโลกได้ เคล็ดลับที่จะทำให้คุณกล้าไม่ใช่การนึกถึงเงิน แต่มันคือการนึกถึงสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดในชีวิต ซึ่งเงินนี่แหละ ที่จะทำให้คุณได้มันมา ไม่ว่าคุณจะต้องการเวลา ต้องการอิสระ ต้องการชีวิตที่สะดวกสบาย ต้องการธุรกิจในฝัน ต้องการสุขภาพที่ดีหรือต้องการอะไรก็ตาม จงนึกถึงสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดในชีวิต แล้วคุณจะกล้าทำทุกสิ่งที่คุณไม่เคยทำ และเมื่อคุณทำแล้ว คุณจะชอบมัน สาม ความขยัน คุณไม่มีวันเป็นคนหาเงินเก่งถ้าคุณขี้เกียจหาเงิน เพราะคนหาเงินเก่งต้องขยัน ต้องคิด ต้องหาไอเดีย ต้องวางแผน ต้องโทร ต้องส่งข้อความ ต้องออกไปหาผู้คน ต้องสังสรรค์ และต้องทำบางสิ่งตลอดเวลา ยิ่งคุณเริ่มจากศูนย์คุณยิ่งต้องขยัน ต้องตื่นเต้นและต้องมีความสุขสุดๆกับการหาเงิน จงจำเอาไว้ว่า สิ่งที่คุณทำซ้ำๆในช่วงเวลานานพอ มันจะกลายเป็นตัวคุณ และถ้าคุณมีความฉลาด มีความกล้าและมีความขยัน การหาเงินจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ สาเหตุที่ในโลกนี้มีคนเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวย อาจเป็นเพราะคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มัวแต่คิด คิดแต่ไม่ลงมือทำ มีเพียงคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ทั้งคิดทั้งวางแผนและลงมือทำ หรืออาจจะเป็นเพราะคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลงมือทำแล้วล้มเลิกไปก่อน มีคนเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่มีวินัย มีความอดทนและลงมือทำอย่างจริงจังจนบรรลุผลสำเร็จ เหตุผลที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอาจเป็นเพราะว่า คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่กล้าเป็นตัวของตัวเอง มีคนเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่กล้าเป็นตัวของตัวเอง การกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง จะทำให้คุณมั่นใจในตัวเอง มั่นใจว่าคุณดีพอในแบบที่คุณเป็น จงจำเอาไว้ว่า เมื่อคุณเป็นตัวของตัวเองแล้วคุณจะทรงพลัง ไม่ว่าคุณจะล้มเหลวกี่ครั้ง จงพยายามต่อไป จงปลดปล่อยสิ่งที่คุณเป็นออกมาให้โลกได้เห็น เพราะบางสิ่งที่แตกต่างในตัวคุณ จะสร้างความสำเร็จให้กับคุณ อย่าทิ้งความเป็นตัวเองเพื่อให้คนอื่นยอมรับในตัวคุณ จงเป็นสิ่งที่คุณชอบไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นชอบ ไม่มีใครเพอร์เฟกต์ และไม่มีใครเป็นที่รักของคนทั้งโลกได้ แต่ทว่าการเป็นตัวของตัวเอง และยอมรับในตัวเองคือสิ่งที่สำคัญที่สุด คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกนี้ ไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่คือคนที่เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดต่างหาก ดังนั้นจงเป็นตัวของตัวเองแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ขอบคุณหนังสือวิธีเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่หาเงินเก่งที่สุด ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ